สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาชมบ้านนะคะ เชิญเลยค่ะ เริ่มที่ส่วนแรกนะคะ เป็นโซนรองเท้า ห้องเก็บรองเท้าก็ทำไว้เป็นสัดส่วนนะคะ มีตกแต่งใช้วอลเปเปอร์สีแล้วก็ลายถูกใจ แล้วก็ตัดกับขอบทองเข้ากับเฟอร์นิเจอร์นะคะ ก็โซนถัดไปนะคะจะเป็น โซนทานอาหารโต๊ะอาหารนะคะ
ก็ให้สีมันดูตัดกันนะครับ เพราะว่า พื้นที่ห้องส่วนใหญ่นะจากห้องค่อนข้างกว้างนะครับ ก็แล้วก็ขาวทั้งหมดเราก็เลยอยากได้อะไรที่มาตัดนะครับ โดยเฉพาะอยากได้อย่างเงี้ยสีดำนะครับ สีดำแล้วก็มีตัดสีทองเพื่อทำให้ภาพรวมดูแล้ว ยังดูเรียบง่ายแต่ยังดูหรูหราอยู่นะครับ ส่วนโคมไฟนี่ก็ได้แบบที่ถูกใจพอดีนะครับ แล้วก็สีก็แมทช์กันกับโต๊ะทานข้าวด้วยครับ
ตัวไฟกิ่งก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งค่ะ ก็รับกับทางด้านหน้า ถัดไปก็จะเป็นโซน living room นะคะ นั่งเล่น ซึ่งก็เป็นโซนที่เราใช้ประจำใช้บ่อยที่สุด โซฟาก็จะมีหลายแบบ ก็ตั้งแต่นอนเล่นก็ได้ นั่งเล่นก็ได้ โซฟาตัวเล็ก จริงๆใช้ได้ทุกตัวเลย
ในโซนนี้ครับเราก็อยากจะให้ดูไม่น่าเบื่อนะครับ เพราะโซนนี้เป็นโซนที่ใช้ค่อนข้างบ่อยนะครับ ก็จะเห็นว่าก็จะมีการนอกจากจะดูกว้างขวางแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เป็นสีขาวสีครีมนะครับเราก็ยังมีการเอาสีน้ำเงินมาตัดนะครับ แล้วก็ในตัวเฟอร์นิเจอร์ในแต่ละชิ้นเนี่ยดูไม่ธรรมดา เราก็อยากให้มีลูกเล่นนะครับ มี detail ในตัวของเฟอร์นิเจอร์มันเองด้วย
ตัวม่าน ก็รับกันกับเฟอร์นิเจอร์
มันดูแล้วลงตัวเขาเรียกกลมกล่อมนะครับ
อีกหนึ่งชิ้นอีกหนึ่งมุมที่ชอบนะคะ ก็คือโซนนี้เป็นผนังที่วอลเปเปอร์เนี่ยก็พิเศษแล้ว แต่ตัวพิเศษที่เสริมความพิเศษแล้วก็สวยหรูของบ้านนี้ก็คือรูปอันนี้นะคะ ได้มาจากฝรั่งเศส ซึ่งรับกันกับบ้านทำให้มันดูเท่าไหร่ก็ดูไม่เบื่ออย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมเป็นคนที่ของเยอะนะครับหนังสือเยอะเราอยากได้ลิ้นชักเยอะๆเพียงแต่ว่าเราก็ไม่อยากให้ลิ้นชักมันเห็นโชว์นะครับเราก็เลยทำซ่อนนะครับโดยการใช้แผ่นโลหะทองเนี่ยปิดเอาไว้นะครับดูเผินๆก็จะดูไม่ออกว่าเป็นลิ้นชักแต่จริงๆแล้วนี่ก็จะสังเกตดูนะครับเป็นลิ้นชักนะครับในส่วนของผนังด้านหลังเองก็ใช้หินอ่อนสีขาวทั้งแผ่นเลยนะครับซึ่งอันนี้ก็ไปเดินเลือกดูเองเลยนะครับทำให้ดูเรียบสงบแล้วก็ดูโก้ด้วยครับ
สำหรับห้องนี้นะคะ ตู้ก็เนื่องจากเสื้อผ้าเยอะ
ก็เลย ต้องสั่งตู้ใหญ่หน่อยนะครับอันนี้เป็นของอิตาลีนะครับ
โคมไฟก็คนนี้ค่ะเป็นคนเลือก
โคมไฟขาแมงมุมเพื่อให้เข้ากับไอซ์แลนด์นะครับตรงนี้เราก็พยายามหาว่าเอ๊ะเราจะหาโคมไฟอันไหนที่มันเหมาะกับไอซ์แลนด์ตัวนี้ก็หาอยู่ตั้งนานออกมาได้ตัวขาแมงมุมอันนี้ขึ้นมาครับเพราะว่าเวลาเราใช้งานจริงเนี่ยก็จะสามารถที่จะ
ก็ให้ดูเก๋หน่อย
โฟกัสได้ว่าจะหยิบอะไรจับอะไรนะครับ เตียงนอนเราก็อันนี้สั่งทำพิเศษนะครับ เพราะเราก็อยากได้ให้มัน match กันกับส่วนอื่นด้วย แล้วก็เลือกสีให้ถูกใจนะครับ ก็มีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับอย่างเช่นมีไฟกิ่งนิดนึงนะครับ เพื่อให้ทุกอย่างมันดูแล้วมันสอดคล้องกลมกลืนกันนะครับ โทนห้องนี้นะครับ ก็จะเป็น สีขาวดูสงบสงบเพื่อให้ ความรู้สึกว่ามันเข้ามาแล้วมันสงบ
พร้อมหลับ
พร้อมหลับอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อันนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งนะคะ เป็นห้องเอ็กซ์ตร้าขึ้นมาทำเป็นเหมือนห้องนอนแขกนะคะ ในส่วนของเตียงก็สั่งทำพิเศษนะคะ แล้วก็ กระจกหัวเตียงก็รับกัน
แต่โดยส่วนตัวผมก็จะเข้ามาใช้จริงๆแล้วเป็นที่นวดกระดูกสันหลังนะครับ นวดดัดกระดูกสันหลัง ถึงแม้ว่าที่ตรงนี้จะเป็นคอนโดก็ตามนะครับ แต่เนื่องจากว่าใจตัวเองเนี่ยอยากจะให้เวลามาอยู่เนี่ยเราอยากให้รู้สึกว่าเหมือนอยู่บ้านนะครับเหมือนอยู่บ้านจริงๆ เราก็เลยพยายามตกแต่งเนี่ยให้มันรู้สึกว่าอบอุ่นเหมือนได้อยู่บ้าน เพราะว่าเป็นส่วนที่เรา ก็ต้องใช้ชีวิตอยู่กับมันทุกวันนะครับ เราก็อยากทำแล้วเนี่ยให้อยู่แล้วรู้สึกมีความสุขที่สุดนะครับ
ค่ะเฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นนะคะที่เราเลือกก็ เลือกมาให้ถูกกับความชอบของเราไลฟ์สไตล์ของเราทำให้ใช้ไม่ว่าผ่านไปกี่ปีก็ยังรู้สึกใหม่บ้านน่าอยู่อยู่แล้วมีความสุขก็จะอยู่บ้านได้นานขึ้นนะคะ